เดี๋ยวยี่สิบ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับวันนี้กับคลิปสั้นๆครับ นี่ครับผม แล้งจนกล้วยเฉาตายครับ สองเครือติดกันเลยครับ โอ้ย แรงมากครับแรงแรง มาเจอรถทำถนนพอดีเลยครับ ร้อนละอุเลยครับวันเนี้ย ร้อนมากครับไม่มี แดดไม่แรงนะครับแต่ฟ้ามันมัว ร้อน ดูแดดครับผม ไม่มี หมอก อุ้ยเขาเรียกอะไรฟ้าสลัวสลัวนะครับเนี่ย สลัวหรือมันมัวเนี่ยครับเหมือนมันจะมีฝนมีอะไรครับแต่ร้อนครับร้อน ร้อนน่าดูเลยครับเนี่ย พอดีวันนี้หยุดครับหยุดไปรับยา เนี่ยครับที่แขนไปเจาะเลือดมาครับ ช่วงนี้โควิดเยอะนะครับดูแลตัวเองด้วย
เหมียน
กินยาแทนข้าว
ไม่รู้ค่ะปล่อยแกกินไปเถอะ
พอเงียบ พอดีผ่านรถก็เลยถ่ายให้ดูหน่อยครับ
ไหน
ไปครับขับรถก่อนเดี๋ยวไม่ปลอดภัย เนี่ยครับผมชอบรถอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตหลังโครงหลังคากับคิดกระเบื้องให้ เพื่อนเขาหน่อยนะครับ ก็หลายตารางเมตรอยู่ครับผม ขึ้นโครงไว้เสร็จแล้วครับอีกที่นึง ก็เลยต้องมาคิดกระเบื้องให้เขาหน่อย ร้อนอยู่ครับเดี๋ยวรอพักนึงครับเดี๋ยวไปคิดให้ กว้างอยู่นะครับเนี่ยหลังเนี้ย เพิ่งจะขึ้นโครงให้เสร็จเมื่อวานนี้ครับ วางแปรวางอะไรให้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวคิดกระเบื้องให้ก่อน เหลือติดแปรเวียนก็สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลัง หลังใหญ่อยู่นะครับเนี่ย หลายห้องอยู่ครับ ก็พอดีไปโรงพยาบาลกลับมาก็เลยกลับมาก็เลยมาคิดกระเบื้องให้เขาหน่อย กว้างอยู่ครับเนี่ยกว้างอยู่ ห้องน้ำสองห้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าห้องนะครับทั้งหมด ห้องสามเมตรห้าสิบครับ เดี๋ยวคิดกระเบื้องก่อนครับผม เดี๋ยวคิดกระเบื้องให้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่เมื่อวานขึ้นโครงหลังคาแล้ว ไม่ได้อัปเดตให้ดูครับ ไม่มีคนถือกล้องครับ ใช้กระเบื้องเมตรยี่สิบนะครับ ก็นับช่องเอานะครับ ฝั่งหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดฝั่งนี้มันเก้าแผ่น เก้าแผ่นตีสักสิบแผ่นนะครับ เพราะมันมีเศษอยู่ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหกแผ่นครับ แถวนะครับ แต่ละแถวฝั่งนู้นหก ฝั่งนี้สิบ ก็ไอความยาวก็สามสิบ สามสิบ สามสิบแผ่นครึ่ง ก็ตีถ้าสามสิบเอ็ดนะครับ มันสามสิบจุดห้า มันก็เกินครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตกแล้วกี่แผ่น เดี๋ยวผมคูณดูก่อนครับว่าตกกี่แผ่น นี่เลยครับ ตามนี้เลยครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก แผ่นนะครับ หลังนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาคิดครอบครับ ตามความยาวเลยครับ ไปครับผม เลิกงานแล้วครับ อีกหนึ่งหลังนะครับ มาอัปเดตงานอีกที่ครับ ที่เราทำทิ้งไว้อยู่ ก็ ผูกคานแล้วครับ เหลือเข้าแบบ เข้าแบบคานแล้วก็ล่องคานอีกสองล่องครับ ผูกคานอีกสองคาน ก็ขึ้นพ้นดินแล้วครับ ยังไม่ได้อัปเดตให้ดูได้ให้ดูสองที่ก่อนครับ เดี๋ยวอีกที่หนึ่งจะไปอัปเดตให้ดูครับ ไม่มีเวลาวิ่งครับผม ทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยก็เลยไม่มีเวลาวิ่งถ่ายให้ อันนี้เราก็ ใช้เหล็กสิบหกกับสิบสองนะครับ ระยะปอกก็ประมาณสิบห้าเซนครับผม เทเสร็จแล้วก็คานสี่สิบครับ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับเหล็ก เพราะ พื้นมันหนาครับ พื้นยี่สิบเซน ก็ลดน้ำแข็งขึ้นได้ครับ ยี่สิบกว่าตันนะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นเสาขึ้นอะไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครับ ร้อนแล้วก็เข้าร่ม เห็นแต่เครื่องไม้เครื่องมือครับ เออ ช่วงนี้งานอะไรก็เอาไว้ก่อนครับ เป็นเงินเป็นทอง แรงๆอย่างนี้งานอะไรหยิบได้ทำไปก่อนครับ อาชีพรับจ้างดีที่สุดครับผม มาแล้วครับ ลมพายุ ฝั่งเรานี่ร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงตกอยู่ไม่ไกลนะครับ ลมมาแล้วครับเนี่ย ลมมาแล้วครับ ดูครับดูลม จะผูกคานให้เสร็จซะหน่อย หนูไปเดินเอาเศษหินเศษไรทับพยางค์เดี๋ยวปลิวว่อน แบ่งกันอยู่ครับวันนี้ มุงกระเบื้องอีกที่หนึ่งครับ ผมมากับคนโตมาผูกคานกัน คนเล็กไปมุงกระเบื้องอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ ลมแรง มองไปเห็นเขาฝนไหมครับเนี่ย เออเออ เดี๋ยวต้องรีบเก็บเครื่องมือแล้วครับ ไม่กลัวฝนแล้วครับ กลัวลม ลมแรงแน่นอนครับ เหลืออีกคานเดียวก็จบแล้วครับเนี่ย ก็พร้อมที่จะเข้าแบบแล้วครับ ไม้อัดมาคอยแล้วครับ จะทำโครงแบบกัน ไปครับแล้วผมเก็บของก่อน จะไปไหน นั่งงั้นเหรอ นั่งดูตรงนั้นน่ะ กูจะไปผูกเหล็ก ฮะ อุ้มไปไหน ยังไปไม่ได้ร้อน ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ก่อน ไปไม่ได้มันร้อน เดี๋ยวแดดร่มลมตกก่อน นั่งนั่งนี้ปู่ก็นั่งเพื่อน รักยัง รักหรือยัง นั่งดีๆดิปู่ไปทำงาน นั่งอยู่บนนี้นะ ปู่ไปนะ ไม่เอาดินใส่ปู่ นั่งดีๆ เออนั่งเฉยๆปู่ไปทำงาน เคเปล่า อุ้มไปไหน ไม่ไป นั่งเฉยๆ ปู่ไปทำงาน ปู่จะไปทำงาน ยังไม่จบนะครับ เหลืออีกสองคาน คานเล็กๆครับ คานสั้น สามคานครับ ก็นั่งเล่นอยู่นี้นะ ปู่ไปทำงานก่อน ปู่จะไปผูกเหล็ก เดี๋ยวย่ามา ก็นั่งเล่นตรงนี้ นี่ครับ เจ้าอ้วน ทำงานด้วยเลี้ยงเขาไปด้วยครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ ข้างหลังก็เสร็จแล้ว มันจะนั่งตรงนี้ก็ช่างมันเถอะ
เปิดไหมอ่ะ ไม้มันเปิด อืม
ทำอยู่
จอด
ถาม
บัง
นะ
ปัง
ฟัง จะฟังไปทำไมเนาะ
สี่
ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ป้า ได้ วางลมกาลมหมู
ไม่แบ้เปอะ สั่ง ให้กูหลบไปไหน
ไม้ ไม้ อ่ะ
อะไร มาจับกูเปอะ
ศูนย์ โอเค
เก็บอะไร
เนี่ย
ไม่เก็บหรอก
เริ่มมุงแล้วครับ สีสวยด้วยครับกระเบื้อง มุงแล้วครับผม
หายอะไรพรุ่งนี้ลุงโดนสามโต๊ะ ไม่รู้จะขึ้นไปหรือจะไปไหน
ไปงุ้นไป เดิน ใส่เท้า
พอดีเลยกินโต๊ะต้องกินกลางวันแล้วกินเย็น
กินเย็น
พอดีเลยเราจับเสร็จ
ติดแปรเวียนแล้วครับ มุงแล้ว ครบยังคนนั่งโต๊ะอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวปลามาให้หมดเลยพวกคัดพวกเนี่ย
ต้อง ต้องเอาลูกน้องไปด้วยเปล่า มันใหญ่ไปไหมสว่านอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มันเล็กไปไหม
เล็กไปดิอันเล็กเสียดิ
อันเล็กมันเสียเหรอ
ครับดูเนี่ย แบตขายแบตอย่างละพัง
นี่ไม่ใช่ไซส์นี่จะไซส์นี่ต่อไปเตียนอีกเรื่อง ใช้เป็นตัวขั้น พอดีเลยได้ไซส์แท้
ไปไหนอีกอ่ะ
รอ
พอแล้วเดี๋ยวเราไปวันคืนวันที่ห้านู่นไปนั่งกัน เอาปล่อยมือปู่สิลูก สีสวยครับกระเบื้อง มุงแล้วครับสามคนก็มุงได้ ไหน
ห้าบาท
นกอะไร
ก็รอดู
รังมันเอียงเลยฮะ
ไหนวะ
นี่
เฮ้ยประหลอด
เออ
เออเออเออไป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 เร็วๆสิ
เร็วเลยเดี๋ยวเด็กจะพลาดมันพังมันจะรุ่งเลย
แกก็จะได้ทำให้ลุงเขาใหม่
ตกมาสองตัว
ไหน
ตาย
ตายป่ะ
ไม่คงโดน
เฮ้ยมันมีสองตัวเหรอวะ
นี่ข้างหลัง
เนี่ยตัวหนึ่ง นกกระจอกเต็มที่เอ้ยนก ประหลอดเต็มที่มันก็มีสองตัวไหนรังมัน เฮ้ยนกเขา
รังมันมีอ่ะ
รังนกเขา นกเขา
รังมันนี่แหละ
นั่นแหละรังมันนกเขา ลมมันตีสิก็วันนี้พายุมันมา ใจบุญครับ นั่นไงแม่มันมานกประหลอด
เนี่ยเอารังมันมาวางไว้ก็ไอเนี่ยไปเนี่ย
ไม่อยู่หรอกแกต้องไว้ที่เดิม
รังมันทำไงก็รังเอียงลูกเอาซ่อมรังกันไหนเดี๋ยวบ้าง
โถพ่อคุณเอ้ย
เชื่อไหม
แก
ตามมาลวดเชื่อมเลยเลย
แกเอาลวดเชื่อมเชื่อมให้แกหน่อยดิ
เชื่อมปะรังนกเลย
แต่ละคนนะ
ดีๆทั้งนั้นแหละ
เออ ไอสิ่งที่ไม่ดีนี่เขาเอาประกันไปหมดแล้ว
นกบลอด
หาเอ้ย ตรงนี้กูเนี่ยมาแล้วมึงตกมาตายเดี๋ยวนะ มาทำรังก่อน
ต้องเอาตู้ออกไหม เดี๋ยวจะต่อสายตู้ออกให้เอาเปล่า
หลวงอยู่อยู่ก่อน
มันไม่อยู่ล็อกกันเลยวางไปเถอะ วางข้างล่างก็ได้ที่หลังคาเนี่ย
อยู่อะ อยู่อะอยู่กลางรังแล้วมันจะดิ้นแล้ว
เอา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 ลูกมันขึ้นนะ
น้ำมา
ส่งให้แกหน่อย
ไอ้นี่มึงมึงรู้เลยหาอะไรทำทางไหนนี่ เกาะที่ตัว
สอง
ตกที่ตายเนี่ยไม่มี
เต็มที่ก็สองตัว
ไม่มีอะไรวะ
ไม่ตายแล้ว
รังเล็กรังมันลมมันนั่นอยู่ลมโยกมันร่วง
ไปแล้วครับจบ จบภารกิจการช่วยเหลือนก ทำทั้งก่อสร้างติดทั้งไฟ มีป่ะ
เอาเชือกมาให้สองเส้น
ต้นที่สองครับ ซุ้มที่สอง ทำทั้งก่อสร้างติดทั้งไฟกินเลี้ยงครับ แล้วมาดูทั้งนักกีฬาซ้อมกันด้วยครับเนี่ย ดูนักกีฬาซ้อมด้วยแล้วก็ติดไฟไปครับ ไฟประดับครับผม กินเลี้ยงศิษย์เก่า เก่าครับ นู่นซุ้มข้างหลังครับติดมาแล้วครับผม หลายซุ้มอยู่ครับ
ตัวปังตัวตัวผู้มาป่ะ ตัวปังตัวผู้มาป่ะ
เสร็จแล้วครับซุ้มที่สองเหลือลองไฟ เดี๋ยวค่อยมาลองกันครับ เดี๋ยวค่อยมาลองสีครับ เดี๋ยวปูถ่าย YouTube ก่อน พอดีเลยครับ มาบ้านพี่ชายก็ได้ของกินเลยครับเนี่ย
พอแล้วป่ะ
มะม่วงเต็มต้นเลยครับ
พอยัง
สอยไปเถอะ
ฮะ
สอยไป
เอาหมดต้นเร็ว
ไม่ต้องเอาแค่พอกิน
สูงนั่นน่ะ
พอแล้ว
น่าสุกๆกันแหละ
โอ้ย
มาใส่ไว้นี่อ่ะ
ของอยู่ของกินเราเพียบเลยครับเนี่ยเป็นต้นเลยครับ แรงเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็แรง มาดูงานให้พี่ชายเขาแล้วก็เลย หาสอยของกินหน่อยครับ
ไหนหัวมันอยู่ตรงไหน
มะขามหวานครับ แต่ฝักเล็ก เราก็หาอยู่หากินไปเรื่อยๆครับ